สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาชมดอกไม้สวยๆงามๆอีกแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรคะ ดอกพญาเสือโคร่งหรือเปล่าเห็นเขาเรียกเนาะ สวยงามค่ะกำลังบานเต็มต้นเลยนะคะ ลมก็แรงนะคะพี่น้องยังมีอากาศยังเย็นอยู่นะคะ เดือนมีนาแล้วก็ยังเย็นอยู่ เราเอาดอกใกล้ๆเลยนะคะ สวยๆงามๆกำลังบานเต็มต้นเลยนะคะลมก็แรงโอ้ลมพัดแรงมากพี่น้องเอ้ย พาชมนะคะ ชมนะคะ สวยๆงามๆดอกไม้ กำลังบานเต็มต้นเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ตุ่มให้ดู เราดูใกล้ๆนะคะ อ๋อ ดอกสวยงาม ลมแรงด้วยนะคะพี่น้อง ขณะที่ถ่ายก็ลมแรงแรง ลมแรงแรงนะ สวยไหมคะ ถ่ายใกล้ๆนะ พาชมใกล้ๆเลย ลมก็พัดแรงมากเลยพี่น้องเอ้ย ลมแรงจังเลย สวยนะคะ ดอกสวยมาก โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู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 ชมดูชมดูชมดอกนี้สวยมากเลย อ่ะ ลมก็แรงนะพี่น้องเอ้ย สวยนะคะ บรรยากาศ ดอกไม้สวยๆงามๆลมพัด บานเต็มต้นเลยนะคะพี่น้อง ลมก็แรงแรง แมงภู่ก็มาตอมด้วย อืม ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ